ใครจะรู้ว่าท้องนากล้าสร้างในพล เพราะความขัดสน ปั้นโคลนจนเป็นทหาร ก็เป็นไปแล้วเขาเป็นด้วยจิตวิญญาณ ตั้งปณิธาน ชีวิตให้เดินตามรอยพ่อ จากท้องนา แม่จะไม่ต้องเป็นห่วง ลูกเป็นผลพวง แห่งความอดทนไม่ท้อ ทองแท้ไม่กลัวไฟ กลัวตายไม่ใช่ลูกพ่อ ทำการใหญ่สานต่อ ปกปักรักแผ่นดินไทย คือนายพลคนกล้า เลือดอโยธยาเข้มข้น คือทอทหารอดทนที่ปกครองลูกน้องด้วยหัวใจ ทั้งรวมทุกข์รวมสุข ร่วมฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตาย เขาคือลูกผู้ชายที่หาได้ยากเย็นในแผ่นดิน คือนายพลคนกล้า เลือดอโยธยาเข้มข้น คือทอทหารอดทนที่ปกครองลูกน้องเลยหัวใจ ทั้งรวมทุกข์รวมสุข ร่วมฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตาย เขาคือลูกผู้ชายที่หาได้ยากเย็นในแผ่นดิน ใครจะรู้ ว่าท้องนากล้าสร้างในพล ถึงแม่แดดฝน สาดโคลนให้เปื้อนมนทิน ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟ ไม่มอดไม่สิ้น
ความกล้าหาญจะไม่มีวันดับสิ้น กับนายพลคนกล้า พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน
เราชีวิตเราก็ผ่านมาถึงขั้นนี้แล้ว รับราชการก็มาจนถึงที่สุดแล้ว ก็ขอฝากงานให้กับแผ่นดิน ขอทำคุณให้กับแผ่นดิน ผมตั้งหลักอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชน เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ผมจะไม่ยอมเลยนะครับ ใครมาถามว่าเอ๊ะเป็นข้าราชการประจำทำไมอย่างนี้ ผม ขอทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน
สวัสดีพี่น้องที่อยู่เวทีเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทยนะคะแม่น้อย
ค่ะแล้วก็สวัสดีไปถึงพี่น้อง ชาว 13 สยามไทยนะคะ
ค่ะ
ที่กำลังชมทีวี ผ่านดาวเทียมและกำลังชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตก็คือ thaismb.com และเชื่อมสถานีวิทยุทั้งสองสถานีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ วันนี้เราก็เจอกันวันพฤหัส
ค่ะ
สบายๆนะคะเพราะว่าการกันใต้เต็นท์
ใช่ แต่อย่างที่บอกค่ะถึงแม้ฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออก
ค่ะ ค่ะ
พายุจะมา
ค่ะ
พวกเราก็ยังยืนหยัด
อยู่ที่นี่
ต่อสู้อยู่ที่นี่นะคะ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย
ค่ะ
ช่างร่ำลือเหลือเกินว่าที่สนามหลวงเขาเลิกเรียบร้อยไปแล้ว
จ้า
เลิกได้แล้วค่ะเลิกได้แล้วมาเจอกับเราที่ท้องสนามหลวง
เพราะเราไม่ไปไหนเลย
เราจะเลิกเมื่อไหร่น้องตองเราจะเลิกเมื่อไหร่
ก็จนกว่าเราจะได้อำนาจรัฐกลับคืนสู่ประชาชน
ไม่ใช่ คุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านเมื่อไหร่เราก็จะกลับบ้านเหมือนกันใช่ไหมพี่น้อง
ค่ะ
อ้าวส่งเสียงบอกกันหน่อย ฟังเสียงก่อนนะคะ
แล้ววันนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็ข่าวของเราก็คงจะออกไปแล้วว่าวันนี้เราได้ทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่เราก็ได้พูดไปทาง Assembly แล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทางช่อง 13 นะคะ
ค่ะ
ผู้ที่รับชมทางช่อง 13 อยู่นะคะเราขอเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ได้
ซึ่งจริงๆท่านก็คงจะได้ทราบจาก แหล่งข่าวต่างๆแล้ว
เพราะวันนี้ข่าวออกไปเยอะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่สื่อมวลชนต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่มาทำข่าวให้ความสนใจข่าวในวันนี้ก็คือว่าพวกเราเนี่ยได้ใส่ชุดทปทนะคะก็คือตัวย่อทปทแปลว่า
ค่ะ
กองทัพปลดแอกประชาธิปไตยไทยนะคะ
แล้วพี่
น้อยพอใส่ชุดไปแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็คือประชาชนเราที่ใส่ นะคะเพราะฉะนั้นไม่สามารถแยกได้ว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะคะ
ของเราก็คือ
แยกกันไม่ออก
สภาเกษตรกรไทยแห่งชาตินะคะซึ่งมีลุงสวัสดิ์
จ้ะ ค่ะ
ผู้อาวุโสดูแลแล้วก็มีพี่ธนากรมีพี่อุดม
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
มีน้องบุตร
จ้ะ
มีน้องตุ๊กมีน้องทูนน้องทูนนี่น่ารักมากอ้วนอ้วนตุ๊กปุ๊กน่ารักเหมือนชื่อเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาทั้งครอบครัว
มาทั้งครอบครัวนะคะจะเป็นฝ่ายดูแลด้านนี้
นะคะ มี เล่าเรื่องให้ฟังขอเล่านิดนึงนะคะพี่ทูลนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขออนุญาตเล่าขออนุญาตพี่ทูลแล้วนะ
ขออนุญาตทูนขออนุญาตนะทูนนะ
เขาให้อนุญาต
เขาไม่ให้เราก็จะเล่า
พูดอย่างนี้ เรื่องข่าววันนี้เอาไว้ก่อนนะ
ค่ะ
สักครู่ค่ะเดี๋ยวเล่า พี่ดวงก็บอกว่าสามีเขาเนี่ยเป็นคน
ค่ะ
ทำงานนี่แหละ
ค่ะ
พี่ทูลก็มากับพี่น้องอยู่ที่นี่นะคะตอนนั้นอยู่ที่น่าจะสักขุนหาร
ค่ะ อ๋อศรีสะเกษ
แล้วก็เดินทางมาที่นางรองหนองกี่
ค่ะ ค่ะ
สามีก็โทรมาเลยเมื่อไหร่แกจะกลับบ้าน
ไม่กลับ
เขาบอกว่าไม่ได้กลับหรอก
อ่า
อ้าวทำไมไม่กลับมาก็ไม่กลับอาจจะอยู่ที่เนี่ยบอกถ้าแกไม่กลับจะได้ลาออกจากงานแล้วไปอยู่กับแกเลยอ้าวตบมือให้พี่
ดีตบมือหน่อย
โอ้ยสมตาหักเถอะเนาะ
แหมน่ารักมากทูนบอกให้ลาออกเลยสามี
เห็นไหม แมน
ค่ะ
สามีลาเอง
ค่ะ
พี่ทูลไม่ได้บอกเลยนะ
ก็วันนี้ของพี่น้อยก็
จ้ะ
มีเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจแต่ตำรวจวันนี้ไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ
น่ารักมาก
ค่ะ
ไปคุยกันอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง
จ้ะ
รองผู้กำกับโคราชนะคะท่านเราคงไม่เอ่ยชื่อแต่ท่านน่ารักปกติกับตำรวจโคราชไม่ค่อยถูกเส้นกัน
ทำไมคะ
คือท่านชอบตั้งด่านแต่เราก็รู้แหละเหตุผลในการตั้งด่านนะแต่วันนี้เราได้คุยลึกๆแล้วตำรวจอยู่กับประชาชน
ค่ะ เป็นหน้าที่
อ้าวตบมือให้ตำรวจหน่อยตำรวจดีๆมีอีกเยอะพี่น้องนะคะ
ค่ะ ตบมือยาวๆเลยค่ะตบมื
ขอบคุณ ตบมือ
อยาวๆให้กับพี่ตำรวจเมื่อเช้าด้วย
ให้กำลังใจตำรวจทุกๆคนนะคะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
เพราะว่า เมื่อเช้าพี่ตำรวจก็มาให้ความสะดวกกับเราในขณะที่ข้ามถนนไปเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อเช้าเรามีตั้งขบวนเดินไปเพื่อที่จะ ยื่นเอกสาร
ค่ะ
ให้กับศาลฎีกานะคะ
ศาลฎีกา ค่ะ
ก็ท่านก็ได้ส่งตัวแทนออกมารับนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณพี่ตำรวจที่มาอำนวยความสะดวกในการข้ามถนนนะคะก็ ขอบคุณมากแล้วก็
แต่เมื่อกี้นี้เขามีตำรวจน่ารัก
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่เหนื่อยไหม
จริงๆตำรวจ 100% แล้วค่ะตอนนี้ขอบคุณมาก
น่ารักส่วนมากน่ารักตอนนี้ตำรวจน่ารักเยอะเลยที่เจอเขาถามว่าพี่เหนื่อยไหมแล้วน้องเหนื่อยไหมที่เดินตามพี่ตลอดเขาบอกเขาไม่เหนื่อยงั้นพี่ก็ไม่เหนื่อยเพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างทำนะที่ขอบคุณนะน้องตำรวจนะดูแลพี่อย่างดีเลยขอบคุณมากเอาตบมือให้หน่อยอุ้ยมีตำรวจมาดูแลโจรที่ไหนมันจะเข้ามาเรา
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ใช่
น้องตอง
ใช่ค่ะใช่อุ่นใจได้
อ่ะแต่วันนี้ มีพี่น้องที่ใจดีทยอยเข้ามาทั้งวันเลย
ค่ะ
แล้วสักครู่นี้รู้ไหมว่าพี่น้อยวิ่งไปกระหืดกระหอบ ที่น้องตองบอกพี่น้อยไปทำอะไรมาเหงื่อท่วมตัวเลย
เหงื่อท่วมตัวเลย
ไปแจกเขาเรียกหมี่กรอบ
ค่ะ
พี่น้องตลาดจากสุพรรณบุรีค่ะเมื่อสักครู่นี้ตบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีกรอบอร่อยมากเดี๋ยวคงจะไล่เรียงว่าใครมาเยี่ยมเราบ้างน้องตองเดี๋ยวพี่เริ่มก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ได้ค่ะเริ่มเลย
ค่ะ ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามมาตอนเย็นค่ะผมเอาข้าวมาช่วย80กล่องไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่เป็นไรก็ขอบคุณนะคะ
อ่า ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณผู้ใจดีใจดีจริงๆทุกวันวันละ 1,000 กล่องจากตรงนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวสำหรับของน้องตองค่ะ
ค่ะ มีค่ะฝั่ง กลุ่มพลังธรรมาธิปไตยนะคะ คุณน้ำเพชรสายใจโอ้ คุณน้ำเพชรสบายใจขอประทานโทษค่ะ 1,000 บาท
ค่ะ
คุณชนทิพย์ดวงฤดีสุขแสง 1,000 บาทนวพรตะเคียนนุช500 บาทคุณรัศมี 1,000 บาทคุณอัศวินศรีสุขคำ 1,000 บาทแล้วก็ ผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม 2,440 บาทรวมทั้งสิ้น 5,940 บาทค่ะแล้วก็ยังมีบริจาคสิ่งของ นะคะคุณตัวเล็กชลบุรีนะคะน้ำดื่ม 40 แพ็ค
มาทุกวันเลยนะคุณตัวเล็ก
คุณตัวเล็กนี่ให้มาทุกวันค่ะกรุงเทพรวมใจ
ค่ะ
ให้กาแฟ18ห่อ
ค่ะ
ยาแอนตาซินน้ำดื่มน้ำพริกผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็ยังมี ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามเสื้อกันฝน100ชุด
ของเมื่อวานนี้
ของเมื่อวานนี้
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ของวันนี้อยู่ในกระเป๋า น้องหนิง
น้องทองหยิบ ผิดไม่เป็นไร
ต้องขอโทษแต่อ่านซ้ำก็ดี
ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่านชุดโน้น
ไม่ค่อยได้นอนค่ะไม่ค่อยได้นอน
ต้องระวังบางคนทานอาหารทานถ้าอาหารเอาไปแล้วคือเขาเรียกว่าเอาไปตุนเนาะ
ใช่ ใช่
ข้าวกล่องนี้แทนที่เอาไปกล่องเดียวพอกินเสร็จแล้วก็แค่นั้น
เก็บ
เอาไปเก็บไว้ในเต็นท์เสร็จแล้วเอามากินใหม่
อากาศมันร้อนอ่ะน้อย
อากาศมันร้อน
มันจะเสีย
เชื้อพวกเชื้อไวรัสพวกแบคทีเรียนี่มันก็จะทำหน้าที่ไง
ใช่ ทำหน้าที่
พอทำหน้าที่เสร็จกินก็ไปนะคะทุกอย่างไม่ต้องตุนแล้วก็น้ำดื่ม
ใช่ แล้วโรงครัวเรามีอะไรอีกไหมอ๋อน้ำดื่มอ่ะ
น้ำดื่มน้ำดื่ม อย่าเอาไปวางตากแดดเด็ดขาดนะคะให้เอาไว้ในที่ร่มให้เอาของคลุมไว้นะคะมันเขาบอกว่าน้ำดื่มเราไปตากแดดมันจะก่อสารมะเร็ง
ใช่ ขวด ขวดของเขาอะจะก่อสารมะเร็ง
ค่ะ ค่ะมันขวดนี่เขาเอาไปรีไซเคิลมาพี่น้อง
ใช่ค่ะ
เราก็อยากให้พี่น้องทุกคนเราเป็นครอบครัวใหญ่ถ้าคนหนึ่งป่วยอย่างสักครู่ น้องที่มาด้วยกันอ่ะป้าน้อยป้าน้อยแม่ปวดท้องสายน้องอายุ6
ค่ะ
เดือนมาเราก็เล่นน้องก็หน้างอไม่ได้ทานนมไงเราเลยบอกว่าน้องจะทานนมกล่องไหมน้องไม่ทานน้องจะทานนมหมดน้องไม่ทาน
อืม
รู้สึกว่าพี่ธนากรกับพี่อุดมบอกว่า
ว่ายังไงคะ
กินข้าวเสร็จแล้วออกมานะ
อืม
อย่านอนอยู่ในเต็นท์อย่างเดียวเดี๋ยวหลังจะเป็นกระดานออกมา
อืม
ยืดเส้นยืดสายนะคะ
ออกมายืดเส้นยืดสายบ้าง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ย
นะคะ
จริงๆเราก็ สู้กันมา อย่าเรียกว่าสู้ เนาะเรามาพักค้างอ้างแรม
ค่ะ
เพื่อจุดประสงค์เดียวกันนะคะแล้วก็มาแสดงจุดยืนของทุกคนเหมือนกันเจตนารมณ์แล้วก็
ค่ะ
อุดมการณ์ของทุกท่าน เนี่ย เหมือน กันทุกคนอยู่แล้ว นะคะ
ข่าวล่ามาเร็วน้องต๋อง
ว่ายังไงคะ
มีคนโทรมาจากเสริงสางคอนบุรีอันนี้ต้องไปเช็คนะเขาบอกว่าเฮ้ย น้ำหลวงอะไม่ต้องไป
ค่ะ
ไม่มีอะไร
จ้ะ
อยู่กับเราจะได้คนละ300,000ไม่ต้องออกอยู่นอนอยู่บ้านได้